รองเท้าที่สั่งมาแน่เลยอ่ะ แห่มาแล้ว แกะเลยดีกว่า ว้าว เดี๋ยวลองก่อนดีกว่า อืม อุ๊ย คับ คับไปหน่อย แต่ว่าสวยขนาดเนี้ย ก็ต้องยอมแล้วกัน
ยายเอ๊เธอเป็นอะไรอ่ะเดินกระโผกกระเพกอ่ะรองเท้าคับเหรอระวังจะเป็นเล็บขบนะ
จริงเหรอแก อุ๊ย
ก็ใช่นะสิก็รู้อยู่เล็บขบอ่ะมันก็อันตรายอยู่นะต้องไปหาหมอ
แต่ก็ อุ๊ยเออเจ็บจริง แต่ก็อยากใส่อ่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับพี่ปูนะคะ จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องเล็บขบ เล็บขบเกิดจากที่เล็บงอกออกมาทิ่มเข้าไปในเนื้อเยื่อบริเวณรอบๆเล็บทำให้เกิดอาการบวมแดงอักเสบ หรือบางรายอาจจะทำให้เกิดหนองไหลออกมาได้ สาเหตุของการเกิดเล็บขบ ดังคลิปข้างต้น คุณเอใส่รองเท้าคับแน่นเกินไป บีบเล็บเท้าทำให้เกิดภาวะเล็บขบบริเวณรอบๆเล็บ อันที่สองเกิดจากการที่เรารักษาความสะอาดของเล็บไม่ถูกต้อง สาม เกิดจากการที่เราตัดเล็บไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธี สี่ เกิดจากการที่เราใช้สีทาเล็บ หรือว่าใช้สารล้างเล็บที่เป็นสารเคมีมากจนเกินไป อันนี้คือสาเหตุของการภาวะสุขภาพ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งของเล็บขบก็คือการเกิดจากภาวะอุบัติเหตุ โดยการที่เท้าเราเนี่ยไปกระแทกโดยตรงกับของแข็ง เช่นเดินเตะโต๊ะ หรือว่านักกีฬาที่เป็นพวกกลุ่มนักฟุตบอล ที่ใช้เท้าเตะอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถที่จะเกิดเล็บขบได้ การรักษาค่ะ คุณหมออาจจะให้ยาปฏิชีวนะนะคะ ร่วมด้วยกับการถอดเล็บในบางส่วน หรือการถอดเล็บทั้งหมด สามารถใช้สิทธิ์เบิกเคลมประกันได้หรือไม่ ดูที่สาเหตุและเงื่อนไขกรมธรรม์นะคะ ถ้าเกิดเล็บขบจากภาวะอุบัติเหตุ ก็ใช้บัตรประกันอุบัติเหตุในการเคลม แต่ถ้าเกิดจากภาวะสุขภาพ เราก็ใช้บัตรประกันสุขภาพในการเคลมประกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ